รังแคบนหัวหายไวมากครับ ใช้ไป 2 ขวดแล้ว ไม่ทราบว่าผมจะแข็งแรงขึ้นดี โอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเคสจากผู้ใช้จริงที่กลับมารีวิวให้นะคะ ไม่ใช่หน้าม้านะคะทุกคนร้านอิวไม่มีหน้าม้านะคะ ที่พูดถึงอยู่เนี่ยจะเป็นตัว My Shampoo แชมพูจากสูตรโรงพยาบาลศิริราชตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแชมพูที่ช่วยในเรื่องของการถนอมหนังศีรษะของเรานะคะ ให้หนังศีรษะของเรามีความแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะทุกคน ปัญหาพวกรังแคเยอะ หนังศีรษะคันแดงลอกอักเสบ ใครมีปัญหาเป็นแผลบนหนังศีรษะ เป็นตุ่มบนหนังศีรษะอักเสบแดงลอกเป็นแผ่นๆเป็นขุยๆรังแคเยอะๆ แล้วก็ลามไปจนถึงปัญหาผมบางผมร่วงเนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยเกิดมาจากการที่หนังศีรษะของเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะคะ มันเกิดการอักเสบ มีการสะสมของพวกเชื้อราเชื้อยีสต์นะคะ มันจึงทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยมันเกิดการระคายเคือง มีสุขภาพที่ไม่ดี มันก็จะลามไปเกิดปัญหารังแคเยอะ อักเสบ ลอกเป็นขุยๆ เป็นแผ่นๆ รังแค แล้วก็ผมบางผมร่วงตามมาได้ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยแก้ให้ถูกจุดที่ต้นเหตุเลยเนี่ย คือเราต้องฟื้นฟูให้หนังศีรษะของเราเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่ดีก่อนนะคะ พวกปัญหาอื่นๆจะตามมาได้น้อยลง เริ่มต้นจากการลองเปลี่ยนมาใช้แชมพูที่ถนอมต่อหนังศีรษะของเรานะคะ อย่าง My Shampoo ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ แชมพูตัวนี้มันจะมีวิตามินอยู่ในขวดเลย คือมีวิตามิน B3 เพนตะไวติน แล้วก็อาร์จินีนนะคะ ซึ่งมันจะเป็นทั้งวิตามินสารอาหารต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูให้หนังศีรษะของเราเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่ดีมากขึ้น เติมความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะของเราที่ดีมากขึ้น พอหนังศีรษะของเรามีความชุ่มชื้นที่เพียงพอนะคะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ ปัญหาการสะสมของพวกเชื้อราเชื้อยีสต์ที่เป็นสาเหตุของรังแค การอักเสบ การคันหนังศีรษะนะคะ หรือการสะสมของพวกอับชื้นต่างๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆ ลดลงนะคะ ปัญหาต่างๆ พอลดลงแล้วเนี่ย พวกปัญหาผมบางผมขาดหลุดร่วงง่ายเนี่ย มันจะค่อยๆ ลดลงด้วย เป็นแชมพูที่เป็นแชมพูชีวิตประจำวันได้เลย ใช้ได้ทุกวัยเลยนะคะ เด็กผู้หญิงผู้ชาย คุณแม่ตั้งครรภ์ยังใช้ได้ คนสูงวัยก็ยังใช้ได้นะคะ เป็นของดีที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยสูง เป็นสูตรจากโรงพยาบาลนะคะ ลองเริ่มต้นดูแลหนังศีรษะของเราให้กลับมาแข็งแรงนะคะ ปัญหารังแคเยอะต่างๆ ปัญหาผมบางผมขาดหลุดร่วงต่างๆ มันจะค่อยๆ ลดลงนะคะ แต่อย่างที่บอกอย่างคอมเมนต์นี้เลย บางคนเนี่ยแบบใช้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาพูดแล้วว่าแบบไม่เห็นผลเลยนะคะกำลังจะบอกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะมันไม่ได้มีสารอันตรายใด ๆ ดังนั้นเนี่ยกว่ามันจะเห็นผลเนี่ยมันต้องอาศัยความต่อเนื่องความสม่ำเสมอในการใช้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ประมาณสัก 1 เดือนนะคะ 2 เดือนเราก็จะมีหนังศีรษะของเราที่ค่อยๆ แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ ดูแลตัวเองเนี่ยดูแลให้ดีแล้วก็ปลอดภัยใจเย็นๆนะคะ ปัญหาต่างๆเนี่ยถ้าเราใส่ใจดูแลด้วยความสม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ลองเลือกตัวที่ถูกแล้วก็ปลอดภัยในการดูแลนะคะ ราคาย่อมเยาหวังผลได้มีความปลอดภัย จิ้มตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้เลยค่ะ อย่าไปตกม้าตายซื้อของปลอมกันนะคะ ซื้อของแท้ดูแลตัวเอง จิ้มตะกร้าเหลืองส่งฟรีจากร้านขายยาค่ะ